ชมสิ่งดีๆกันไปแล้ว กลับมาเจอเรื่องมันๆของบรรดาเมียๆเพราะนี่คือรายการซุปเปอร์เมีย
ซุปเปอร์เมีย รายการที่จะทำให้ชีวิตรักของคุณในครอบครัวนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ
คุณก้อยถามมาเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาแจกแจงกันอีกสักนิดหนึ่งถามว่าพี่พอพี่ทั้งสองมีเคล็ดลับดีๆที่จะทำให้ครอบครัวดูสดใสอยู่เสมอไหมเดี๋ยวบอกให้
แล้ว
เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลมาให้เออนะส่วนข้อนี้ถามว่าพี่ทั้งสองเคยรู้สึกว่าชีวิตคู่ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นหรือเปล่าอ่ะ
ค่ะ อืมแม้ต้องบอกไอ้เรื่องความตื่นเต้นเนี่ยจริงๆแล้วอย่าไปคาดหวังมากหรอกว่ามันจะต้องเป็นเหมือนคือถ้าเรามัวแต่ไปนั่งเขาเรียกอะไรนะห่วงอดีตอยู่ของเราเนี่ยว่าอุ๊ยอยากให้เป็นแบบนั้นแบบเป็นแบบนั้นมันไม่กลับมาเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าข้างหน้าเราต้องดำเนินชีวิตคู่อยู่ต่อไปไม่ใช่ว่าไม่เป็นเหมือนอย่างเดิมแล้วฉันก็ตัดแล้วฉันไม่เอาละ
อืม อืม อืม
มันไม่ใช่คุณตัดสินใจใช้ชีวิตคู่แล้วแล้วก็
ใช่
มองธรรมชาติชีวิตคู่ของเราว่าเออมันเปลี่ยนแปลงแบบไหน
ใช่
มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ถ้าถามพี่ว่าอย่างพี่แต่งงานโอ้โหไม่อยากจะบอกตัวเลขเลยบอกตัวเลขแล้วสะดุ้งเฮือกเชียวเยอะ <laughs> เยอะเอาเป็นว่าถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมตอนนี้ไม่ตื่นเต้นแต่ว่ามันอยู่กันด้วยกันเปลี่ยนสถานภาพแล้วว่ามันคือไม่มีคนหนึ่งมันอยู่ไม่ได้ เราคิดซะว่าอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะรักและให้อภัย
อ๋อ อื
นะถามว่าคนเรามันโอ้โหถ้าบอกว่าตื่นเต้นตลอดเวลานี่พี่ลึกคนนั้นโกหก
ม ใช
เอ่ อมันจะไปตื่นเต้นอะไรมันเห็นกันแบบจนหมดเปลือกขนาดนี้แล้วไม่หรอกเอาว่าเดี๋ยวเราเอามาใส่ใจซึ่งกันและกันแล้วก็รักกันถนอมน้ำใจกันอันนี้น่าจะดีกว่านะคะ
ค่ะ นะคะ
ถ้าเป็นแบบนั้นพี่มีวิธีแก้ไขเองยังไงบ้างถ้าไม่ตื่นเต้นเหรอเดี๋ยวบอกให้เอ
<laughs> พาไป
อเดี๋ยวไปงัดข้อมูลมาบอกให้
สวนสนุกสวนสนุก
นะ
<laughs>
<laughs> ประเด็นของเราในวันนี้เราตั้งชื่อประเด็นว่า
ดูแลความรักอย่างไรให้สดใสเสมอค่ะ
นี่ไงเรามาทำเรื่องนี้เราก็อยากรู้เหมือนกันนะข้อหนึ่งอ่ะตรงกับที่พี่คิดพอดีต้องรู้จักให้อภัยคนเรามันอยู่กันตลอดเวลาอยู่กันเป็นปีๆแล้วนอนเราก็เห็นกันตื่นนอนมาบางคนยังไม่แปรงฟันหน้าตาเป็นยังไงมันก็แหมกลิ่นหอมไม่หอมมันก็จะรู้กันมาเพราะนั้นอยู่ด้วยกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเอ๊ะจะว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไม่ได้นะตื่นมาต่างคนต่างไปทำงาน
อืมแล้วก็รู้กันอยู่ ใช่
พี่ว่าสามีพี่อยู่กับออฟฟิศมากกว่าอยู่กับเรา
อืม
เช้าเจอกันแวบหนึ่งพักหลังๆบางทีก็อาจจะเจอกันนิดเดียวเพราะว่าพี่ออกเช้า
ค่ะ
แต่พอเย็นบางวันก็ต้องมาทานข้าวด้วยกันแล้วก็เจอกันตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะงั้นถ้าเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลาก็ต้องมีบ้างที่ความเห็นและการกระทำบางอย่างอาจจะไม่ถูกตาต้องใจเพราะงั้นต่างฝ่ายบอกได้เลยว่าต้องให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วอันนี้สำคัญมากอย่าไปมองแต่ข้อเสียของเขาโดยเฉพาะถ้าคุณคบกันก่อนแต่งงานให้หาข้อเสียให้เต็มที่เลย
อืม เหรอคะแล้วเลิกเหรอคะ
ไม่ถ้าถ้าไม่ชอบก็เลิกเลยเออเราจะได้ไม่ต้องมาเคลียร์กันไปเลยว่าอันนี้เป็นข้อเสียของเขา
อ่า
หาข้อเสียของเขาแล้วพอแต่งงานแล้วต้องไม่มองข้อเสียนั้นอีกเลย
อ
พยายามื
ม
มองในแง่ดีใช้เหตุผลยอมรับในสภาพที่เขาเป็นแล้วก็ต้องคิดว่าเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นถ้า มีเรื่องอะไรก็ตามอย่าไปยกอย่าไปว่าว่าเขาเป็นคนผิดฝ่ายเดียวต้องมองว่าอาจจะเป็นผิดที่เรา
ตัวเราเองด้วย
อาจจะเป็นเรามีส่วนผลักดันให้เขาผิดก็ได้
อืม
อย่างเช่นบางครั้งเขาทำงานหนักๆกลับมาเรามีเรื่องปัญหาอะไรที่ไม่สบายใจเราต้องเก็บไว้ก่อน
อื
แล้วก็ต้องใช้เหตุผลนะคะไม่ใช่ว่าอะไรๆก็ไปโทษเขาผิด
ม ค่ะ
แล้วก็อยู่กันด้วยการให้อภัยซึ่งกันและกันอันนี้ถึงจะเรียกว่าดีเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่ไงต่อมาข้อสองนะคะต้องแชร์ความรู้สึกระหว่างกันอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยแหมอย่างที่บอกนะแคร์แชร์เห็นไหม
อืม อืม แชร์แชร์
นะคะมีอะไรก็ต้องพูดคุยกันไม่โกหกกันต้องรู้จักวิธีพูดกับเขาโดยเฉพาะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าพูดดีๆอ่อนหวานนะโอ้ผู้ชายทุกคนแพ้หมดเล่ย
อืม ใช ใช่
ใช่ค่ะแล้วถ้าเขาว่ารู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วเขาสบายใจเขาก็จะอยู่กับเรานานๆนะคะ
อืม
เวลาที่เราไม่รู้สึกเขาเรียกว่าไม่พอใจอะไรเนี่ยให้บอกเขาไปเลยเขาบอกผู้ชายเนี่ยไม่เข้าใจธรรมชาติของผู้หญิงว่าเป็นยังไงโดยธรรมชาติของผู้ชายเนี่ยเขาจะสนใจเรื่องงานมากกว่าเรื่องส่วนตัว
ใช่บางทีเราก็เห็นเขาเนี่ยนะเราก็เอ๊ะทำไมยุ่งเรื่องงานบางทีผู้หญิงไม่เข้าใจบางทีเราก็ยังเป็นอยู่เลย
แต่เขาบอกว่าอย่าไปเที่ยวบอกว่าเขาผิดนะเขาไม่ชอบนะผู้ชายก็ไม่ชอบมันจะ
ไม่ชอบไม่ชอบไม่มีใครยอมรับเลย
ไม่ยอมรับเลยแล้วก็จะรู้สึกว่าทำให้เขาโกรธนะคะบางทีอาจจะบอกว่าเขาเนี่ยทำแบบเนี้ยเรารู้สึกยังไงให้บอกอย่างนี้แทน
อื ม อืม
นะคะหรือแสดงความเป็นห่วงเป็นใยของเขาให้เขาเห็นแต่บางทีพอแสดงไปมันรำคาญเราอะพี่ <laughs> ห่วงมากๆรำคาญ
เนี่ย ผู้ชายมันก็พูดยากเหมือนกัน
เขาจะค่อยๆเรียนรู้ถ้าไม่บอกเขาก็ไม่รู้นะคะ
อืม
โดยเฉพาะถ้าไม่ใช่ผู้ชายละเอียดเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าเรางอนอะไรไปไปมาๆรำคาญเราเห็นไหมอย่างที่หนูบอกไง
อ่าอ่า
ผู้ชายเขาชอบให้ทีเดียวจบแล้วอย่าขุดเรื่องเก่ามาว่ากัน
เออผู้หญิงบางคนโอ้โหบางทีเรื่องตั้งโกรธปีละเพอนั่นก็ควักมาพูดไม่ผู้ชายไม่ชอบ
มันเป็นนิสัยนะหนูว่าผู้ชายบางคนก็ขุด มันมีมันเป็นนิสัยคนขุดมันเป็นปกติอ่ะหมายถึงบอกว่าแล้วแต่บางคนจะเป็นมากเป็นน้อยต่างกันเท่านั้นเอง
พูดไหม เออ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  อืมมาดูข้อสามอันนี้สำคัญมากต้องมีเวลาให้กันและกัน
อืม
บางคู่เนี่ยนะอยู่นานๆเนี่ยหมดเรื่องคุยเขาบอกสามีภรรยาเวลาแต่งงานกันมาอยู่บนโต๊ะอาหารนะเงียบฉี่ใช่แต่พี่เนี่ยมีเรื่องเยอะเมาท์มอย
ค่ะ อืม คุยโน่นคุยนี่
หัวเราะกันเอิกอากพี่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 มีเรื่องเยอะเดี๋ยวก็ไปถามโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปบางทีกำลังทานข้าวอยู่สามีพี่บางทีเขาเอาโทรศัพท์อะไรขึ้นมาเช็คเช็คพี่ก็จะพูดเลยคุณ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 หยุดเดี๋ยวนี้
อ่า
บอกไม่ได้ต้องวางเลยคุณหนุ่ยไม่ดีวางวางวางไม่งั้นก็จะคือทานข้าวไปด้วยคุยไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยก็ทำได้ไงไม่รู้สามสี่อย่างนะเพราะงั้นบางคู่อยู่กันไปนานๆเนี่ยอาจจะหมดเรื่องคุยเพราะงั้นต้องหาเรื่องทำกิจกรรมทำร่วมกันความสัมพันธ์จะได้ราบรื่นเขาบอกว่าเอางี้จัดเวลาให้ถูกออกกำลังด้วยกันเล่นกีฬาด้วยกันอันนี้ก็ดี
เวลาของเรา อ๋อ ใช่ อืมค่ะ
วิธีนี้จะทำให้หายเครียดได้นะคะเวลาออกกำลังกายเขาบอกมันจะหลั่งสารอะดรีนาลีนขึ้นมาทำให้เรารู้สึกสดชื่นสบายใจพอตกกลางคืนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวดีๆไม่ใช่มานั่งทะเลาะกันหมกมุ่นกันอันนี้และอีกอย่างหนึ่งกีฬาทำให้เรารู้จักอดทนทำให้รู้จักเข้าใจคนอื่นมากขึ้นอารมณ์ก็จะเย็นลงด้วยเพราะงั้นให้ออกกำลังกายไม่ใช่ว่าชาติหนึ่งแล้วเพิ่งจะออกกำลังกายวันเดียวทำมาคุย
อ๋อ อืม ค่ะ โอ
ออ้กกำลังกายก็ต้องออกไปเรื่อยๆนะอย่างน้อยก็ต้องต่อเนื่องกันถึงหกเดือนขึ้นไปเราจะรู้นิสัยของตัวเองว่า ปกติเนี่ยเคยใจร้อนขี้หงุดหงิดมันจะหายไปทีนี้เราก็จะคุยกันแต่เรื่องดีๆใจก็จะเย็นลงนะคะแล้วก็จะรักษาสุขภาพร่างกายของเราให้ดีไปด้วยให้ไปออกกำลังกายซะ
อืม ช่วยกัน เออใช่เพราะเรื่องเวลาที่สำคัญนะบางคนน่ะบอกว่าไหนอะไม่เห็นมีเวลาให้เลยก็นี่ไงมีเวลาให้แล้วไงเวลาในเชิงปริมาณกับคุณภาพมันต่างกันไง
เออ
อยู่เห็นคากันทุกวันก็ใช่ว่ามันจะเป็นเวลาที่ดี
เออ
มันต้องหาช่วงเวลาดีๆที่มันจะเติมเต็มกันเอาไปออกกำลังไปทำนู่นทำนี่กิจกรรมมาถึงข้อต่อไปความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ทำกิจกรรมร่วมกัน ค่ะ อืม
เพราะว่าทั้งสองคนที่มาจากต่างครอบครัวถูกเลี้ยงดูมาต่างกันถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเราจะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยทะเลาะกันนะคะบางครั้งอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ทั้งฝั่งเราทั้งเรื่องร้ายทั้งเรื่องดีอะไรต่างๆก็ตามแต่ถ้าเรารู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้เป็นแบบนี้เพราะอะไรเนี่ยเขาบอกว่าพอเรารู้ที่มาที่ไปเราเข้าอกเข้าใจเขาเราก็จะไม่โกรธและในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ควรจะเข้าใจตัวเราให้มากๆด้วยมันต้องเกิดเป็นความเข้าใจที่มันต้องเกิดจากคนสองคนนะ
ใช่ อืม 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 อืม
มันเกิดจากคนคนเดียวไม่ได้
ไม่ได้ต้องร่วมมือกันบางทีเนี่ยไม่เข้าใจอ่ะพอเถียงกันเนี่ยยังไงก็ไม่ว่าตัวเองถูกแน่นอนเธอนั่นแหละผิดเธอนั่นแหละผิดเพราะเธอเป็นอย่างนั้นฉันถึงเป็นอย่างนี้เพราะเธอเพราะเธอมันไม่เข้าใจกันมันก็จะเกิดการอาการเถียงกัน
อืม ใช่ อืม ใช่ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญต้องใจเย็นๆค่อยๆหาด้วยแล้วต้องเปิดใจกัน
นะ อืม พอพูดถึงเรื่องนี้มันก็เลยไปเข้าข่ายเรื่องเดียวกับข้อห้าต้องยอมกันบ้างเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยฮะอย่าทิฐิเถียงกันตลอดเวลาพอเถียงกันปุ๊บเนี่ยไม่มีการยอมกันเลยเธอผิดท่าเดียวแล้วไม่มีใครเนี่ย
ค่ะ
ยอมรับว่าตัวเองผิดสักคนหนึ่ง
ค่ะ
เธอผิดเธอผิดเธอผิดมันผิดเพราะอะไรนะคะเพราะงั้นถ้าเกิดปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ต่างฝ่ายต่างยอมกันบ้างหรือต่างคนต่างเดินกันเป็นคนละมุมเดี๋ยวก็สงบกันเองถ้าไม่มีการยอมกันมันก็จะค้างคาอยู่ในใจ
อืม ค่ะ มันกลายเป็นเรื่องเอาชนะมันไม่ใช่เรื่องเหตุผล
แล้วถ้าเป็นทุกคู่นะ
ค่ะ
พี่ก็เป็น
เออ
เออบางทีมันเอาชนะมันไม่มีเหตุผลมานั่งคุยกันแหละนะคะต้องยอมกันสักหน่อยค่ะอืม
อืม ค่ะนี่แค่น้ำจิ้มนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ เออเดี๋ยวเรายังไปหาข้อมูลมาให้คุณยังมีอีกหลายข้อเลยทีเดียวเอาเป็นว่าช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อนะ
ดีค่ะ
พักสักครู่ค่ะ
ตอนนี้น่าจะทรงๆอยู่นะ เพราะว่ามีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วก็เลยแบบก็ยังถือว่าได้ก็ยังมีสดใสอยู่ไม่น่าเบื่อ
สดใสครับ เพราะมันมีความสุขอะทุกวันเนี้ย
มันก็มีบางช่วงในชีวิตแหละค่ะที่มันก็มีในมุมที่น่าเบื่อบ้างแล้วก็มุมที่สดใสบ้างแล้วก็มาคุยกันเออเราก็จะเปลี่ยนนิสัยเออตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
คำคมคารมเมีย
เมื่อหนักควรปล่อยไป เมื่อลำบากใจควรปล่อยวาง
อะไรที่มันหนักมันถ่วงแล้วทำให้เราไม่มีความสุข เราควรจะปล่อยทิ้งไปค่ะ อย่าฝืนอย่าทนในสิ่งที่ใจเราไม่ต้องการ เพราะสุดท้ายเราเองนั่นแหละจะเจ็บอยู่คนเดียวนะคะ
บางทีเห็นอะไรขวางหูขวางตาแล้วพี่ก็จะขึ้นมาแต่ต้องเตือนตัวเองให้ได้นะคะถ้าเราเป็นคนขี้หงุดหงิดง่ายบางครั้งเขาทำอะไรไม่เป็นตามที่เราคาดหวังไว้เราก็จะทำให้เราหงุดหงิดแล้วก็มันนั่งนึกทำไมไม่เป็นเหมือนเราพี่กับคุณหนุ่ยคนละครัวพี่เป็นคน
รำคาญ